พุทธศาสนานี่เลิศที่สุด ไม่มีศาสนาไหนศาสดาใดที่จะเลิศเข้าเท่ากับพุทธศาสนา พุทธเจ้า เป็นครูบาอาจารย์ของพวก เทพบุตรเทวดาพวกวิญญาณและพวกมนุษย์ตลอดพรหมโลก ไม่มีใครที่จะสอนเทพบุตรเทวดาสอนวิญญาณได้เหมือนกับพุทธเจ้า นั่นแหละเป็นผู้เลิศ ถ้าพระองค์ทราบหมดว่านรกอยู่แบบไหน นรกมีกี่ขุมกี่ขุมมีสี่ร้อยกว่าขุมพระพุทธองค์ทรงทราบหมด สวรรค์มีกี่ชั้นพรหมโลกมีกี่ชั้น ภพภูมิต่างๆที่อยู่ตามอากาศ ตามพื้นดินตามแม่น้ำ ตาม จักรวาลและอนันตจักรวาล การเกิดดับของจักรวาล บรมศาสดาเอกรู้จักหมด และรู้จักถึงสถานที่ที่เลิศที่ไม่มีใครรู้จักคือเมืองพระนิพพาน พระองค์ทรงสอดแสวงหาเมืองพระนิพพาน พอเห็นมนุษย์เกิดมาแก่มาเก็บมาตายมาพลัดพรากมาวุ่นวายก่ายกองหาความสุขไม่ได้ ที่มีเงินมีทองร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็ตามแต่หาความสุขไม่ได้เพราะร่างกายมันเจ็บไข้ได้ป่วย ความพลัดพรากก็เกิดและไม่ได้ดั่งสมที่ตัวเองเจตนา อยากจะได้สิ่งนั้นกลับไม่ได้สิ่งนั้น ไม่อยากได้สิ่งนี้กลับถูกยัดเยียดให้ได้สิ่งนี้ หาความสุขไม่ได้ หาทางหลีกลี่หนีไม่ได้ แม้พระองค์ คือบรมศาสดาเอกก่อนที่จะตรัสรู้เป็นโพธิญาณ พระองค์เป็นสิทธัตถกุมารเป็นราชามหากษัตริย์ ผู้เลิศ ผู้มี อาการแห่งสามสิบสองเต็มภูมิ ในการอุบัติขึ้นของผู้มีบุญมาเกิด ปานนั้นพระองค์ก็ไม่สามารถที่จะ เห็นโลกเห็นสงสารนี่มีความสุข เนื่องด้วยเห็นคนแก่ เห็นคนเจ็บเห็นคนตาย เห็นความพลัดพราก เห็นความวุ่นวายก่ายกองเห็นสิ่งที่ตัวเองปรารถนาและไม่ได้สิ่งที่ตัวเองปรารถนา สิ่งที่ไม่ปรารถนากลับได้สิ่งนั้นอึดอัดหงุดหงิดงุนง่านหาความสุขไม่ได้เพราะมันไม่เป็นไปตามที่ตัวเองเจตนาและปรารถนา ทำยังไงหนอจึงจะมี สถานที่ที่ดีๆที่จะสามารถที่จะมีความสุขได้ตลอดตลอดหาความทุกข์ไม่ได้ ไม่มีการแก่ไม่มีการเจ็บไม่มีการตายไม่มีการพลัดพรากไม่มีการร้องไห้ลำเพ้อลำพันและไม่มีการแสวงหาไม่ต้องขี้ต้องเยี่ยวไม่ต้องแสวงหาในการกินไม่ต้องแสวงหาในการนอน ไม่ต้องแสวงหาในการเที่ยวสถานที่เดียวนั้นครอบหมด สถานที่นั้นมีไหมหนอ แล้วเราจะหายังไง นั่นอยู่อย่างนี้ก็ไม่สบายอยู่อย่างนั้นก็ไม่สบายไปยังไงจึงสบาย ไม่มีตัดสินใจหนี เพื่อหาสถานที่ที่สบายหนีก็ไม่สบาย พระองค์ทุกข์ทรมานมากเวลาหนีจนสลบสลายสามหน นั่นแหละ เมื่อสลบสลายถึงสามหน พระองค์จึงล่วงรู้ไปถึงเมืองที่ไม่สลบสลาย เมืองที่ไม่แก่เมืองที่ไม่เก็บเมืองที่ไม่ตาย เมืองที่ไม่มีการทะเลาะเบาะแวงกัน เมืองไม่มีการวุ่นวายเมืองมีแต่ความเมตตา เมืองมีแต่ความสุข หาความทุกข์ไม่ได้ ยิ้มย่องผ่องใสอยู่ที่นั่น พระองค์สอดแสวงหาที่นั่นเลยเจอจนได้ เมื่อเจอแล้วพระองค์ จึงนำสถานที่ที่พระองค์เจอออกมาบอก ให้กับเทวดา ให้กับวิญญาณให้กับมนุษย์ สัตว์โลกในไตรภพทราบว่าสถานที่ที่พระองค์รู้จัก แน่นอน แน่ชัดตายใจได้เลย ถ้าพวกเธอไม่เชื่อ ก็มาเราตถาคตเรียกร้องให้พวกเธอมาดู มาทางที่พวกเธอเดินเราตถาคตก็บอกแนะนำพร่ำสอนให้พวกเธอ เดินตามมรรคแปด ทาง ที่จะสามารถเห็นนรกเห็นสวรรค์ เห็นพรหมโลก และเห็นเมืองพระนิพพาน ถ้าพวกเธอไม่เดินตามทางศีลสมาธิปัญญาพวกเธอก็ไม่สามารถเห็นได้มาเราจะสอนให้ พระองค์จึงเปิดสำนักใหญ่สอนพวกเทบุตรเทวดา สอนพวกวิญญาณสอนมนุษย์ ใครอยากรู้อยากทราบก็มาเรียนวิชาในสำนักของพระพุทธเจ้า ในมหาวิทยาลัยของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็สอน ก็สำเร็จ มรรคผลปฏิภาณสำเร็จ วิชาในการเรียนอยู่ในสำนักนั้นรู้แจ้งเห็นด้วยตัวเอง สิ้นสงสัย และก็เข้าสู่สถานที่ที่ตัวเองอยากจะไปคือเมืองพระนิพพานไหลกันไปไหลกันไปสู่จุดนั้น ถ้าพูดถึงทางโลกก็เรียกว่าด็อกเตอร์ แต่ด็อกเตอร์ในทางธรรมนั้นจะไม่มีการแสวงหา ด็อกเตอร์ในทางโลกมีการแสวงหาแต่ถ้าใครจบด็อกเตอร์ใน มหาวิทยาลัยของพุทธศาสนาแล้ว ผู้นั้นจะหยุดหยุดในการแสวงหาเพราะพอทั้งหมด ด็อกเตอร์ในทางโลกก็ยังแสวงหาอยู่เอาโน่นเอานี่เอาเงินดมเงินเดือนเอา สถานะของตัวเองที่ยิ่งใหญ่ต่อไป เอาหมู่เอาพวกเอาบริษัทบริวารแต่ด็อกเตอร์ในพุทธศาสนา ในธรรมในวินัยนี้หยุดในการแสวงหาทั้งหมดพอ พอเรียนจบแล้วทรัพย์สมบัติมหาศาลให้เลย จะเรียนอยู่เป็นล้านหรือหลายล้านหรือประมาณล้านล้านไม่ได้แห่งผู้ที่ไปเรียนและจบวิชาในมหาลัยของพุทธศาสนา ผู้นั้นก็จะได้รับมรดกอันล้นค่า และไม่แสวงหาอีกไม่เหมือนทรัพย์สมบัติภายโลกไม่เหมือนด็อกเตอร์ภายโลก ไม่เหมือนด็อกเตอร์ทางโลกนี่ด็อกเตอร์ทางธรรม นี่ พุทธศาสนาจึงเลิศแบบนี้ มหาวิทยาลัยที่ยิ่งใหญ่สอนมาแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปีไม่ได้ถูกใครทำลายใครทำลายไม่ได้ ถ้าใครไม่ต้องการ ที่จะแสวงหา ถ้าใครไม่ต้องการวุ่นวาย ถ้าใครไม่ต้องการแก่ต้องการเจ็บต้องการตายต้องการพลัดพราก ผู้นั้นก็ตั้งใจเรียน ศีลสมาธิปัญญานี่คือตำราเรียน เดินจงกรมนั่งภาวนาหา สิ่งที่เลิศอยู่ในนั้น อยู่ในไหนอยู่ในพุทธะอยู่ในธรรมะอยู่ในสังฆะ นั้นอยู่ในนั้นแหละ ทรัพย์สมบัติที่เลิศด็อกเตอร์อยู่ที่นั่น จบวิชาเรียนก็จบที่พุทโธธัมโมสังโฆมันจะอยู่ที่นั่นอยู่ในนั้นอยู่ลึกๆลึกลับซับซ้อนอยู่ในนั้น ถ้าใครอยากจะเรียนก็เพียรพยายาม พุทโธพุทโธเอาธัมโมธัมโมเอาสังโฆสังโฆเอาอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็จะเห็น ห้ามหนี ตั้งสติให้มั่นดูที่พุทโธ หรือดูที่ธัมโมดูที่สังโฆดู มันจะมีทรัพย์สมบัติ ที่อยู่ในพุทโธนั้นธัมโมสังโฆนั้น เป็นทรัพย์สมบัติมหาศาล กินไม่หมดคนไม่หมด ถึงจะแจกจ่ายไปในไตรภพก็ไม่สามารถหมดได้ เพราะเป็นทรัพย์สมบัติภายใน ทรัพย์สมบัติภายนอกในภพทั้งสาม เทียบกับทรัพย์สมบัติภายในแล้วไกลกันละโข เพราะทรัพย์สมบัติภายนอกสามารถกินหมด โจร ก็สามารถขโมยไปได้ แต่ว่าทรัพย์ภายในไปไม่ได้อยู่ในนั้น ทรัพย์ภายในมีแล้วเย็นไม่ร้อนเหมือนทรัพย์ภายนอกทางโลก ทรัพย์ภายในในทางธรรม ยิ่งมียิ่งเย็นยิ่งมีมากยิ่งเย็นมากยิ่งมีความสุข แต่ทรัพย์ภายนอก โลกโลกหลงหลงที่เห็นกันทุกวันนี้เงินทองเข้าของ ยิ่งมียิ่งทุกข์กลัวว่าคนจะมายื้อแย่ง ยิ่งทุกข์ลำบาก หาวิธีที่จะกั้นหาวิธีที่จะ ให้ทรัพย์สมบัติของตัวเองอยู่ได้วุ่นวายก่ายกองกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่ทรัพย์ภายใน ในมหาวิทยาลัยของพุทธศาสนา มันตรงกันข้ามกับทรัพย์ ภายนอกที่อยู่ทางโลกนี่แหละถ้าใครเรียนวิชาในมหาวิทยาลัยของพุทธศาสนาสมบูรณ์บริบูรณ์จบแล้วเป็นด็อกเตอร์แล้ว ผู้นั้นก็สมบูรณ์บริบูรณ์เอิบอิ่ม ยิ้มย่อง ไม่ต้องมาแก่ไม่เก็บมาตายไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้ทุกข์ทรมาน อยู่อย่างผาสุกเย็นใจหัวเราะหมู่อยู่ที่เมืองพระนิพพานนู่นนี่ ทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอกกับทรัพย์ภายในแตกต่างกันแบบนี้ ถ้าใครมีทรัพย์ภายนอกผู้นั้นก็ทุกข์ ทรัพย์ภายนอก ถ้าเอาไปสร้างในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์มันก็เป็นแต่ส่วนมากมันไม่เป็นนะดิ เมื่อมีทรัพย์แล้วความรู้สึกในชีวิตก็เปลี่ยนแปลสภาพไป จากผู้ที่ดีกลับเป็นผู้ที่ไม่ดี ผู้ที่ไม่มีอะไรเลยแต่ตอนแรกพอถูพอไถพอไปพอมาเข้าวัด ฟังธรรมอุปถัมภ์ถากปฏิบัติครูบาอาจารย์อย่างดีแต่เมื่อมีทรัพย์แล้ว กลับเปลี่ยนแปลสภาพไปใหม่เข้าสู่สังคม ที่พร